กรณีของเกียรตินาคินภัทร ล่าสุดก็ได้มีการทำข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับแผนการกู้วิกฤตตลาดหุ้นไทย
ครับ
โดยมีการเสนอแนะ 5 มาตรการเร่งด่วนนะครับเพื่อฟื้นฟูตลาดหุ้นไทยและผลักดัน ให้เป็นศูนย์กลางทางการเงินตามแนวนโยบายของรัฐบาล ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ตลาดหุ้นไทยเองก็เผชิญปัญหาสภาพคล่องถดถอย และการไหลออกของเงินทุนต่างชาติ ที่หนักหน่วงนะฮะ มาตรการสำหรับการกู้วิกฤตตลาดหุ้นไทยซึ่งเขาก็ระบุว่าเป็น 5 มาตรการเร่งด่วนตรงนี้ก็ประกอบด้วย 1 คือการเร่งมาตรการเพิ่มสภาพคล่องในตลาดหุ้นซึ่งสภาพคล่องเนี่ยถือเป็นปัจจัยหลักของการลงทุนนะครับและเป็นเกณฑ์สำคัญสำหรับนักลงทุนสถาบันทั้งในและต่างประเทศแต่ปัจจุบันเนี่ยการลดลงของสภาพคล่องนำไปสู่การเกิดสภาพคล่องลดลงหรือว่า liquidity discount และกดมูลค่าของตลาด 2 นะฮะดึงเงินทุน passive flow กลับมายังประเทศไทยซึ่งรัฐเนี่ยควรจะเร่งออกมาตรการเพิ่มน้ำหนักหุ้นไทย ในดัชนี MSCI และ FTSE เพื่อที่จะดึงเงินทุนจากนักทุนต่างชาติโดยเฉพาะกองทุน Passive นะครับที่อ้างอิงดัชนีเหล่านี้ ซึ่งสามารถทดแทนกระแสเงินทุน Active ที่มีแนวโน้มไหลออกอย่างต่อเนื่อง 3 นะฮะต้องมีการปรับโครงสร้างตลาด เพิ่มประสิทธิภาพการซื้อขายกระจายสภาพคล่องไปยังหุ้นนอกกลุ่ม SET100 เพื่อเพิ่มโอกาสการลงทุนให้กองทุนประเภท Passive และหลีกเลี่ยงการแทรกแซงกลไกราคาตลาด
นะครับ4ก็คือส่งเสริมให้ธุรกรรมการเงินเกิดขึ้นในประเทศหรือว่า onshore market นะครับลดต้นทุนและอุปสรรค ทางกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อดึงดูดให้ธุรกรรมการลงทุนดำเนินในประเทศนะครับทำให้การกำกับดูแลง่ายขึ้นและเพิ่มความโปร่งใสนะครับแล้วก็5นะครับศึกษามาตรการส่งเสริมสภาพคล่องจากต่างประเทศและก็สนับสนุน Market Maker และก็ Liquidity Provider นะครับเพื่อ ด้วยแรงจูงใจนะครับที่เหมาะสมรวมถึงนะครับลดช่องว่างราคาซื้อขายนะครับ ในบางประเทศที่มีการซื้อขายในระดับที่เป็นทศนิยมก็ส่งผลให้ตลาดได้มีสภาพคล่องที่สูงขึ้นด้วยนะครับ
คือเขาบอกว่าในบางประเทศเนี่ยก็คือไอ้ตัวสเปรดตรงเนี้ย
ครับ
มันมีการซื้อขายกันในระดับทศนิยมซึ่งมันก็จะทำให้สภาพคล่องในตลาดนั้นมีสูงขึ้นมาได้
ครับ
ซึ่งก็แน่นอนนะครับทางเกียรตินาคินภัทรก็ระบุว่าปัญหาสภาพคล่องที่ลดลงก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญ ในการผลักดันตลาดหุ้นไทยนะครับในการที่จะก้าวขึ้นเป็น Financial Hub โดยสัดส่วนสภาพคล่องของตลาดหุ้นไทยในอาเซียนนั้นลดลงถึง 37% ในห้วงเวลาระหว่างปี 2562 มาจนถึงปี 2567 ขณะที่ตลาดหุ้นเวียดนามนั้นมีการขยายตัวของ Liquidity ถึง 400% ซึ่งก็ถือว่าสูงสุดในภูมิภาค ฟากดัชนี MSCI Thailand นะครับก็ถูกปรับลดน้ำหนักลงมาอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลทำให้กองทุนต่างชาติที่มีการอ้างอิงดัชนี MSCI นั้นมีการขายหุ้นไทยออกไปมากกว่า 2,590 ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยกลมๆตกอยู่ประมาณสัก 90,000 ล้านบาทตลอดช่วง 7 ปีที่ผ่านมา ก็ทำให้น้ำหนักและจำนวนหุ้นไทยในดัชนี MSCI เนี่ยปัจจุบันอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ 8 ปี นอกจากนี้ในส่วนของธุรกรรมขาย short นะครับหรือว่า short selling ที่มีผลต่อคะแนนด้านโครงสร้างตลาดก็คือ Market Infrastructure ในดัชนี MSCI โดยตลาดที่อนุญาตให้ขาย short ได้ และมีระบบยืมหุ้นก็คือ Security Borrowing and Lending หรือว่าบัญชี SBL ที่มีประสิทธิภาพ จะได้รับคะแนนสูงขึ้น แม้ว่าธุรกรรมขาย short จะมีสัดส่วนเพียง 4% ของมูลค่าการซื้อขายรายวัน แต่มีผลต่อการพิจารณาน้ำหนักของหุ้นไทยใน MSCI อย่างมีนัยสำคัญ พร้อมกันนี้เกียรตินาคินภัทรก็กล่าวย้ำนะครับ ว่าตัว turnover ratio ถือเป็นตัวชี้วัดสภาพคล่องของตลาดหุ้น ซึ่งจากข้อมูลย้อนหลัง 25 ปี พบว่าช่วงที่ตลาดมี turnover สูง ก็มักจะมีค่า PE และ PBV สูงขึ้นตามมาด้วย ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์โดยตรง ระหว่างสภาพคล่องและมูลค่าของตลาด เอานะฮะ อันนี้ก็เป็น ข้อเสนอแนะที่เกียรตินาคินภัทรส่งให้กับ ภาครัฐนะ ได้ไปพิจารณา คลอดออกมาเป็นมาตรการเร่งด่วนในการฟื้น สถานการณ์ของตลาดหุ้นไทย
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตขยายความสักนิดหนึ่ง ย้อน กลับไป ที่ในส่วนของ การ เร่งออกมาตรการเพิ่มน้ำหนักหุ้นไทย อันนี้เป็นข้อเสนอแนะที่2นะ
ครับ
เขาระบุว่าเร่งออกมาตรการเพิ่มน้ำหนักหุ้นไทยในดัชนี MSCI
อือฮึ
และ FTSE
อา
ตรงนี้มันฟังดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็น FTSE กับ MSCI หรือเปล่า ที่ต้องเป็นผู้กำหนดน้ำหนักการลงทุน
อืม อะฮะ
ให้กับหุ้นไทย
ครับเออ
ใช่
อือฮึ
แต่ก่อนที่เขาจะกำหนดน้ำหนักออกมาเนี่ยเขาต้องมาพิจารณาดูโครงสร้าง
อ๋อ
ของตลาดหุ้นบ้านเรา
อา
ซึ่งมันก็จะมา เชื่อมโยง
ครับ
กับประเด็นที่เขาบอกว่าในส่วนของธุรกรรมขาย short เนี่ย
อือฮึ
มันมีผลต่อคะแนนด้านโครงสร้างตลาดนะ
ครับ
ซึ่งตลาดหุ้นไหนที่เปิดให้มีการ short และมีระบบยืมหุ้นผ่านบัญชี SBL ที่มีประสิทธิภาพเนี่ย
อือฮึ
ก็จะได้รับการพิจารณาคะแนน
อ๋อ
ที่มากขึ้น
อา
เขากำลังบอกไกลๆว่าไอ้เงื่อนไขกฎเกณฑ์ที่กำหนดกันออกมาเนี้ย
ครับ อือฮึ
มันก็อาจจะไปส่งผลทำให้หนึ่งเลย
ครับ
นะเป็นการสร้างข้อจำกัดต่อสภาพคล่องในการซื้อขาย
อาๆๆๆ
จำได้ไหมเรื่องของ liquidity
ครับ
กับ fairness
อาๆใช
จำได้ใช่ไหม
่ๆๆจำได้นะครับ
ที่เคยเป็นประเด็นถกเถียงกัน
ครับอือฮึ
นะผมว่าเขาส่งสัญญาณไกลๆแล้วก็2เนี่ย
อือฮึ
การไปกำหนดเงื่อนไขกฎเกณฑ์โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ short นอกเหนือจากการไปสร้างข้อจำกัด ให้กับเรื่องของ liquidity แล้วเนี่ย
อือฮึ
มันยังเป็นการไปลดทอนคะแนน
อือฮึ
สำหรับการพิจารณาน้ำหนักลงทุนของดัชนีสำคัญอย่าง MSCI
ครับ
และ FTSE
อานะ
โอเค อันนี้เพื่อให้เห็นภาพ
ใช่แล้วก็มีข้อมูล support ก็คือว่าธุรกรรมขาย short มีสัดส่วนเพียงแค่ 4%นะของบ้านเรานั่นเองนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนั่นคือเรื่องของ turnover ratio นะครับที่ก็มี positive relationship หรือว่าความสัมพันธ์เชิงบวก
ครับ
กับตัวของ PE แล้วก็ PBV มันก็จะมาสอดคล้องกับประเด็นที่เราเองก็พูดถึงตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ว่าราคาหุ้นไทยหลายหลักทรัพย์เนี่ยมันปรับลงไปลึกสุดใจ ดู PE ratio
เออ
ดู PBV ratio บางหุ้น
ครับ
0.6 0.5 เท่า
อืม
พวก commodity นี่ไปใหญ่เลย
อา
ปิโตรเคมนี่ลงไปเหลือ 0.2 เท่ากว่าๆนะฮะ
อาใช่ครับ
แต่ถ้ามาดูอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญอย่าง dividend yield
อืมเออครับ
dividend yield ยังสูง
อืม
ความสามารถในการจ่ายปันผลยังดีอยู่ ซึ่งก็มาจากความสามารถในการทำกำไร เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขผลประกอบการโดยรวมนะ
อือฮึ
ไม่นับรายการพิเศษเอาเป็น EBITDA เนี่ย
ครับ
ของหุ้นไทยในช่วงปี 2567 ที่ผ่านมา ก็ถือว่าอยู่เหนือกว่าระดับ 80 บาทต่อหุ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามตัวเลขที่มีการคาดการณ์กันไว้นะฮะแต่ถ้าไปดูตัวสุทธิเนี่ย
ครับ
คือ EPS per share EPS เนี่ยมันต้องไปรวมเอาพวกรายการพิเศษ เพราะอย่างปีนี้มันมีกรณีของการบินไทย
อาใช่
ใช่ไหมฮะที่มีการบันทึกขาดทุนพิเศษ
อาขาด
เกิดขึ้น
45,000 กว่าล้านบาท
ตัวเดียว 45,000 กว่าล้าน
ใช่
มันก็เลยทำให้ถ้ามองตัวของEBITDA per share เนี่ย
อือฮึ
มันสูงใช่ไหมแต่พอดู
ครับ
EPS
อือฮึ
มันต่ำเพราะมันมีการรวมเอารายการพิเศษตรงนี้ แต่ถ้าพูดถึงการดำเนินคือกำไรจากการดำเนินงานปกติเนี่ย
อา ครับ
ของบริษัทจดทะเบียนโดยรวมถือว่ายังทำได้ดีแต่ราคาหุ้นมันไม่สะท้อน
อาใช่
มันเกิดการ mismatch
อืม
กันระหว่าง pricing ก็คือราคาบนกระดาน
ครับ
กับตัวของปัจจัยพื้นฐานคือ fundamental
อือฮึ
นั้นก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะในลักษณะนี้ขึ้นมานะฮะ
ครับอือฮึ
ก็แน่นอนครับตัวของ turnover ratio ก็คงจะมีผล
อือฮึ
นะฮะเนื่องจากมันเป็นตัวบ่งชี้ถึงสภาพคล่อง
ครับ
การซื้อขายในตลาดหุ้น มันก็จะมาสอดรับกับหลักเกณฑ์ที่ว่ายิ่งมีสภาพคล่องสูงขึ้นเท่าไหร่
ครับ
หุ้นมันมีโอกาสจะถูกปั่นรอบ
อา
อย่าไปมองว่าปั่นหุ้นในลักษณะในมิติที่มันเป็นการกระทำการทุจริตนะ
อะฮะ
เป็นการสร้างราคานะแต่ปั่นในที่นี้หมายถึงว่ามันเกิดการ
ครับ
stimulate นะมันเกิดการ
อืม
เร่งรอบ
อะฮะ
นะทำรอบ
อาๆๆอา
ของตลาดหุ้นได้มากขึ้น ยิ่งมันเร่งรอบได้มากขึ้น
ครับ
นะฮะแนวโน้มของหุ้นที่มันจะต้องถูกไล่ราคาขึ้นไปมันก็มีมากขึ้นเพราะการเร่งรอบก็คือมันต้องมีการซื้อ
อือฮึ อาๆๆใชๆ
ถูก่ไหมฮะ
ครับเพราะฉะนั้นราคามันก็จะปรับตัวขึ้นไปตามรอบที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
แล้วก็นั่นก็คือที่มาของ PE
เออใช่
ถูกไหมฮะ
ที่จะเขยิบขึ้นมาได้นะครับนะฮะ
โอ้โหแต่ดู forward PE ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ ผมว่า
<laughs>
14% ถึงไหมเอ้ย14 เท่าถึงไหมเนี่ย
<chuckles> อาจจะเฉลี่ยประมาณนั้นนะ13-14 เท่านะครับ